เดี๋ยวจะเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อของเรานะครับ จะไม่ให้นักเรียนตอบมาครับมาค่ะ ให้ตอบเป็นอย่างอื่นแทนโอเคไหมครับ โอเคเป็นว่าตกลงโอเคนะ โอเคไหมครับ
ครับ
ห้ามตอบ
โอเคครับ
มาค่ะนะครับเนาะเออ เลขที่หนึ่งกัญญาพักครับ สิงห์รอ
กินเหล้ากัน
เราสายเล่าอย่างนี้นะฮะเปรมฤทัย
หนูอยากมีแฟน
ไม่รู้โอ้ยมาโปรโมทอะไรในกลุ่มเนี้ยธนทนจุกบาวีนวัฒน์
ไม่ได้หลอกจนสาวเดียวแต่กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง
กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงเหรอโอ้โหเราเนี่ยเนาะวุฒิพร
อร่อย
โอ้นึกถึงโชเล่มาเลย สรายุทธเอาแค่นี้จริงๆอ่ะโอเคแค่นี้เลยโสรวิทย์
หิวข้าวครับ
ข้าวจะปล่อยแล้วใจเย็นๆอ่ะพี่ชาติ
ง่วงนอนแล้วครับอาจารย์
อย่าเพิ่งหลับใกล้หลับแล้วอ่ะพี่พรวิมล
อยากดันแรงจาน
จักริน
อยากเล่นเกมแล้วครับ
ใจเย็นๆจะปล่อยแล้วชุติพงศ์
เจ็ดปีแล้วนะ
แล้วก็เจ็ดปีแล้วธีรพัฒน์
ขอกลับไปนอนต่อครับ
โอเคเดี๋ยวจะได้นอนแล้วภาคภูมิ
ว้าว
ว้าว วิทวิน
การบ้านไม่ส่งได้ไหม
ไม่ได้ ไม่มีคะแนนให้นะวิทวินนะครับ ต้องส่งด้วยนะ ต้องส่งด้วย ไม่ส่งไม่น่ารักเลยนะฮะพุทธิศักดิ์
ลดเป็นสองข้อได้ไหมครับ
อะไรนะ
การบ้านลดเป็นสองข้อได้ไหมครับ
ใช่อย่ามาต่อรองพุทธิศักดิ์ไม่ให้นะฮะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าทำงานกันบ้านส่งให้เรียบร้อยกิจกรรมเล็กน้อยหลังเลิกเรียนนะครับ เช็คชื่อไปในตัวนะครับเนาะโอเค เราจะได้คลายเครียดกันโอเค มีใครสงสัยสอบถามอะไรครับในเรียนสามีไหมถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับ โชคดีนักเรียนศาสตร์ทุกๆคนครับ ผมสวัสดีครับ